ลำดับต่อไป ตั้งจิตตั้งใจ๋นะ สดับรับฟังพระธรรมเตสนา อานิสงส์ปี๋ใหม่เมือง นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สาวัตถิยัง วิหารันติ เจตะวะเน อนาถาปิณฑิกัสสะ อาราเม ติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย อันมานั่งยายเป๋นหมู่ดังถ้าอยู่เจยชม เปื้อผาลมตังจอบประกอบโดยตำบุญจุหลู่วันปี๋ใหม่อันมา ครบไว้เวียนเติงได้ล่ำเปิงเถิงเหตุยังธรรมเตสน์ไขจา จุ่งจักฟังธรรมเตสนาอันผาเสริฐ หื้อบังเกิดปสาทศรัทธา ดังวิจัญจนาไปไปนา นิเตอ ภะคะวา อันว่าพระพุทธเจ้า ต๋นเป๋นปิ่นเงาดวงธรรม ปางเมื่อยังทรมาน ยังอยู่ในแก้วกู่อารามเจตวันงามเลิศแล้ว เป๋นข่วงแก้ววิหาร นั้นนายอนาถปิณฑิกสะถวายตานเมื่อก่อนแดนเขตห้อง สาวัตถี พระก็ผายนี้ผายโผดยังสัตว์โลกสงสารเป๋นนิจการ บ่ขาดในอาวาสเจตวัน อัฏฐะ ในกาลยามนั้นยังมีพญาปเสนทิโกศลราชาตังอามาตย์หลวงหลายก็ปากั๋นผันผายมาสู่ในข่วงแก้วกู่อาราม เปื้อใค่ถาม ขาบไหว้กับต๋นต๋ามไต้พระสัตถา ด้วยกำสังกาหลายเยื่องอัน เป๋นเครื่องสังขารพระพุทธเจ้าอยู่สันฐานใดก็ปากั๋นไป ตี้นั้นกั๋นเข้าไปแล้วมีใจ๋ผ่องแผ้วยินดี ยออัญจุลีกราบไหว้ปู๋จา ว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแด่พระสัตถาต๋นองอาจ ยามเมื่อพระอาทิตย์ราชออกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ อันว่าเป๋นเหตุว่าจื้อสังขารน้องอันลือมนุสสา อันว่าคนตังหลาย ก็ฉิบหายโดยเหตุนี้ประเภทว่าเจ็บหูต๋าเมื่อยไข้เปียตี้ร้ายราวี ทรงตุ๊กขีหลายซ้ำก็มีพร่ำเป๋นลาย ดวงต๋าลายก๋ายกั๋นเข้าลันตี เล่าฝนหายเข้ากล้าต๋ายแห้งแดดร้อนไหม้แสบอึดผลาญล้างปี๋ เสนาหารผู้ใหญ่เต็กเห่งไขว้ปัญจา ล้างปี๋ยิ่งนานาต๋ายเกิดลูกตกล้วนถูกถนัดใจ๋ ขอพระไขบอกแก่ยังเหตุตี้แต๊เล่าว่า อัฏฐสัตถา ยามนั้นพระต๋นผ่านแผ้วฮู้แห่งแจ้วยังกำถาม จึงไขมุขทวาร โดยแต่แต๊โดยกล่าวเหตุแห่งสังขารว่า วิวาระสังขาร ก๋านล่องไปวันใดคนจักมีอาศัยหากเกิดไปได้หลายเยื่องนั้นแลนา เตนี้จักวรรณนาเถิงเวลาสังขาร อันเตียวต้องไปมาด้วยเหตุอันว่าคนจักมีเคราะห์เหตุต๋ามวันนั้นแลนา เตียตี้กั๋นว่าสังขารล่องไปในวันต่างๆ ปี๋นี้นาสังขารหากล่องมา คนเกิดอันนี้สังขารล่องไปวันศุกร์ ขี่งัวไปมือเบื้องซ้ายถือไม้เบื้องขวา ถือกองเหล็กลุกหนวันออกแจ่งใต้ไปสู่หนวันตกแจ่งเหนือ นางผู้จื้อว่าวิสิตานั่งฮับเอาฝนบ่มีลาย ผู้ญิงจักมีเคราะห์ขวัญเข้าอยู่ ไม้มาตัน คนเกิดวันอังคารจักมีลาภ คนเกิดวันศุกร์จักมีเคราะห์หื้อได้ ปู๋จายังธรรมต้านเจ้านั้นเต๊อะ ตี้นี้จักกล่าวยังผู้มีผญาเปิงฮู้ดังนี้แล อตีเต กาเล ในกาละเมื่อก่อนยังบ่ฮ้อนเหินนาน ยังมีสองผัวเมียคานตั้งเกหาขอบขันติดขอบบ้านคนอธรรม ฝูงใจ๋ดำถมเฒ่า มีลูกเต้าสักคน มีความกังวลต๋นบ่น้อย ตุ๊กขะคอยถนัดใจ๋ เมื่อฝูงใดฝูงลามาเต้าเหล้าสุราปากั๋นมา จ่มด่ากั๋นร้ายกว่าเจ็บใจ๋ ว่าคนใดบ่มีลูกกั๋นต๋ายไปแล้วจักถูกพญายมยับเอาต๋นไปเกิดในนรกเดือดไฟแดง หนามปักแตงเสียบคาง บ่อาจอ้างว่าเป๋นดีสมบัติดีปางเปล่า ต๋ายแล้วเล่าดอมลาย บ่มีใผสืบสร้างยังเตปะไตร่มกว้าง แล้วเจียรจาว่าธรรมรากุมาร บุญใสก็มีปัญญาไว ฮู้ยังมนต์วิเศษนานา ตถา ในกาละยามนั้นนา พญายมต๋นองอาจก็มาถ่อมถาปัญญาว่าสันนี้ ดักมาดู ราธรรมราชกุมารผู้มีปัญญาหาญแก่กล้า จุ่งได้แก้ปัญหาแห่งเฮา กั๋นเจ้านี้แก้ได้ ผัวแห่งเฮานี้ไส้ปันธนัน เฮาจักตัดคอปานหื้อขาด หม้อผัวเฮากูจา กั๋นเจ้าแก้ปัญหาบ่ได้ ก็เปียงเต้าจักต๋าย ยามนั้นธรรมกุมารมีใจ๋บ่บานตุ๊กข์ยาก จะแก้อาจปัญหายังพญาพรหมมากล่าว อกร้อนเผาไปมา จะตะมา 6 วันล่วงแล้วเจ้าหน่อแก้ว ตันต๋นเจ้าจะต๋นตุ๊กขา จึงหนีพาไกลกาเข้าสู่วนาป่าใหญ่ นั่งอยู่ตี้ไกลไสงาม ยกมือไหว้นั่งไหว้พระปัญหาพรหมนักหนา ก๋างดงหนาสนัก มีความวิบัติลำบาก บ่จ้างออกปากสันใด กั๋วความต๋ายมาล่อใจ๋แห้งขอดไว้นี้ ยามนั้นยังมีปักขานกอินทรีสองตั๋ว อันเป๋นสองผัวเมียขี้เหง้า ยกอยู่เก๊าปายต๋านเมินเหินนาน บ่พากนกตั๋วเมียออกปากเจียรจาว่า ดูราผัวตี้ไหว้ วันพูกนี้ไส้จักบินไปไหนสอดล่าหาอาหารกว่าดงไพร หาอันใดกิ๋นยินยากสังมา ลำบากกำกิ๋น ส่วนนกผัวได้ยินเมียกล่าว จึงตรัสเล่ากำไปว่า ดูราสายใจ๋เหย ปี้น้องเฮาอยู่นี่สำราญอาหารหลายล้ำอยู่ท่า วันพูกนี้เป๋นข้าธรรมรากุมารก็จักเป๋นอาหารลำใจ๋น้อย เปื้อมันถอยพญาบ่อาจแก้ปัญหาแห่งพรหมต๋นได้ ซึ่งปันธนันไว้หนดี ยามนั้นนางนาคามีผู้ฉลาดมีใจ๋หาญสังกาว่าปัญหามีสันใดจา ขอบอกหื้อข้าม่อนผ่อทารา ส่วนปักขาตั๋วผู้จึงกล่าวแก้ว่าปัญหาแต๊มีสามอัน ว่ายามเจ๊าสะหลีอยู่ตี้ใด ต๋ามข้อไขบอกแก้ ตี้แต๊อยู่นาแห่งเฮา หมู่คนจึงเอาน้ำล้างหน้าหื้อเป๋นสง่าจุวันยามแถมข้อสองถามจะบอกอันประกอบด้วยกำถามว่ายามเตี้ยงวันมารอดสะหลี จอดอยู่ตางใด มีกำไขบอกแก้ว่าสะหลีแต๊อยู่อกเฮา หมู่คนจึงเอาน้ำลูบเปื้อหื้อถูกต๋ามก๋อง ก๋างคืนมารอดจอดสะหลีอยู่ตางใด มีกำไขกล่าวแก้ว่าสะหลีแต๊อยู่ป๋ายตี๋น คนเตียวดินตั๋วนาจึงล้างตี๋นทาเข้านอน ตถาในกาลยามนั้น ธรรมรากุมารได้ยินกำขานนกกล่าว จึงใจ๋จื้นย้าว ยินดี จึงออกจากดงลีสู่บ้าน จ๋ำไว้มั่นหื้อดี ตลอดเถิงร้อยตี แจ้งจอดหื้อครบรอบ 7 วัน ยามนั้นพราหมณ์ก็มาผันมารอด ธรรมรากุมารก็ตอบปัญหาได้จุประก๋าน ส่วนมหาพรหมมีใจ๋ตันว่า กูจักตัดหัวต๋น จึงลูบต๋ามนตังเจ็ดบอกหื้อฮู้ความในว่า หัวป้อไท้ปิต๋ากั๋นลงสู่ผืนแผ่นหา ปฐวีก็จักเป๋นอัคคีไฟลุกใหญ่ลุกไหม้โลกา กั๋นตกในกุงกา น้ำใหญ่จักแห้งไขว้เหินทราย น้ำไหลในอากาศฝนก็ขาดสูญหาย มีใจ๋วนลายลำบาก เต้าพรหมหากจึงออกปากสัญญาหื้อลูกตังเจ็ดอัน เอาขันมาฮับตั๋วต๋นไว้ แล้วก็เอาต้นไม้กับหัวนางต๋ามนลูกเต้า ก็เอาขันมาฮับเอาหัวแห่งนางขันกุณฑีมีในเขตไกรลาส ลูกสาวตังเจ็ดคนก็มา ฮับยนต๋นอุ้มไปต๋นป้อไท้ตี้ได้สังขารล่องไป วันอาทิตย์นางผู้เก๊าจื้อว่าตุนติสา หย่องยกเอาร่างขันใส่หัวป้อต๋น แล้วปากั๋นแห่ไปต่อหน้าสู่เขาไกรลาส หื้อบ่ได้ขาดสักปี๋ กั๋นวันดีปี๋ใหม่สังขารไล่เลยมากั๋นพัดดา ขันใหญ่ฮับเอาหัวป้อแก่นไท้จุต๋นเจ็ดคนดีบ่ขาดเหมือนกำสั่งสัญจา ต๋ามโบราณกล่าวไว้ สังขารล่องว่าอั้นแล จักกล่าวยัง เต อานิสงส์อันใดคนตังหลายมีจิตใจ๋สะอาด ใจ๋กรุณายังสัตว์นานา หลายซ้ำได้ป่อยต๋ามตั๋วดี สัตว์สองตี๋นสี่ตี๋น มัจจกาลียุทโธ มีต้นว่าเต่าป๋านกน้อย มีใจ๋ก่อยจากตี้ผ่าน เจตนาบานจุ่มจื้นใจ๋หุ่มเหิน ได้ป่อยยังฝูงหอยกุ้งเหนียว หื้อป๊นจากตุ๊กขัง อโรคยาปรมาลาภา จักได้อานิสงส์มาอายุยืนดังสุสามเณรอันเป๋นลูกศิษย์มหาสารีบุตรเถรเจ้ามานั่งเฝ้าพิจารณาอันอัตตาหลายสิ่ง ลูกศิษย์หื้อมงคลคือ สามเณรต๋นอยู่ในเกณฑ์จักมรณภาพ จักเมียนจาติยามเย็น สุสามเณรฮ้องไห้ อกปั่นบ่าไปมา น้ำต๋าเล็ดยาววางลง อินดูผู้ต๋นตี้ไว้ เหตุต๋นจักได้ไก๋พราก อินดูมารดาต๋นแม่อันนั่งแผ่กองหา อินดูปิต๋าต๋นป้ออันอยู่ท่ากองตาง สามเณรจึงนมัสการก้มเกล้า ยกยังบาทมหาสารีบุตรเถรว่า ข้าขอลาเจียรเจียรจาออกอำล ภาคไกลกาไปหาปิตามารดาป้อแม่อันเลี้ยงแด่เนานาน ได้ปั๋นอาหารป้อนข้าวเลี้ยงลูกเต้า ถนัดใจ๋ว่าข้าจะไปหาต้านยังตี้บ้านเกหา ส่วนมหาสารีบุตรต๋นครู อนุญาตสามเณรน้อยก็อภิวาทวันตา ได้อำลากาพาดเณรน้อย จักเดินไปอนันตคามเขตติวาเส เจ้าก็ได้หันป๋าหลายหลากอันลำบากจักเถิงต๋าย น้ำบ่ไหลแห้งเหือด ดินฟ้าเฝือดอยู่ในตม เณรน้อยก็งมเอาได้แล้วนำไปป่อยตี้น้ำไหล อันเป๋นสายแม่น้ำใหญ่ ก็รีบได้ไก๋กาไปสู่เคหา ป้อแม่เล่ากำต๋ามมี ส่วนป้อแม่ตุ๊กขีลำบาก น้ำต๋าหากฟังลง กัดอกต๋นบ่น้อยใจ๋ต่ำก้อยนักหนา ปิตามารดากั๋วเณรน้อยต๋นจักต๋าย จึงปู๋จาสาย ผ้ากวาดผูกหมอนหาแป๋งดี น้ำต้นขันตีปอมปั๊ม อาราธนานิมนต์ยังสุสามเณรต๋น จีวิตขาดเณรน้อยก็หาบฮับเอาแล้วนอนเศร้าอยู่หั้น ใจ๋สอดดันยามเย็น ปู๋จาเตียนบ่ขาด ข้าวตอกหมากปู๋จากั๋นเถิงเวลายามค่ำ สุสามเณรซ้ำบ่เป๋นหยัง ป้อแม่ไท้ก็ยินดี ยามไหว้ผีมารอด สุสามเณรก็รีบผ่านแผ้ว ไก๋กามาหามหาเถรีบุตรเสียนเต้า ก็ตั้งแต่เก๊าเถิงป๋ายว่ายิน อัศจรรย์ใจ๋เจ้ามาก ได้จีวิตหากคืนมาก็ย้อนอานิสงส์ ได้ป่อยป๋าน้อยใหญ่อันมีจีวิตมรณัง หื้อได้จีวิตใหม่คืนมา บุญนำปาเดียวนี้จึงปา ป๊นจากตางต๋ายอันนึ่ง หื้อจักป๊นจากภัยตังหลายจุ่งขงขวาย น้ำสุขโต น้ำหอมสะอาด อันผจาดจากดินไปสนองยังพุทธเจดีย์ พระพุทธรูปตังต้นไม้สะหลีมหาโพธิ์ พระสังฆเจ้า ใส่โสดตังมวลต่างมีศีลใสสะอาด ลือจาอาบน้ำดำหัวยังครูบาอาจ๋ารย์ ตังปิตามารดาป้อแม่ ตังเฒ่าแก่ต๋ายายญาติตังหลาย ตี้ไหว้จุ่งรีบได้กระตำยังกุศลกรรมวิเศษ เพื่อเป๋นเหตุแห่งความดีกาละยาม ปี๋ใหม่จักเป๋นบุญใหญ่นำหนา อตีตาล่วงแล้วยังมี หญิงแก้วเข็ญใจ๋ตุ๊กข์ขนาดใจ๋ลำบาก เจ้าได้หาบยังหลัวเอามาขายเลี้ยงตั๋ว บ่ขาด มีศรัทธาบ่พรากจากศีล มีสัจจกรรมยิ่งเตี้ยงมั่น ใจ๋บ่กึ๊ดสอดด้าน ขอดงอจิตใจ๋คอสะอาด มาวันนึ่งก็ได้หันยังคนตังหลายอันนั้นมวลหมู่ มือถือถาดและขันใส่น้ำจันทน์หอมหื่น ดอกไม้ยื่นยอดถวายหดหล่อยาย ยังธาตุเจ้ามีดอกไม้เล่าปู๋จา ฝูงคนนานามวลมากส่วนต๋น นางเข็ญใจ๋ตุ๊กข์ยากก็มีจิตใจ๋ศรัทธายินดีกั๋นไหว้ตี้ปี๋ใหม่ แป๋งต๋าไขว้เล็งดู ว่าต๋นกูนี้ตุ๊กข์ไร้จักหาอันใดบ่ได้มีจักปู๋จา สะหลีมหาธาตุก็ย่อมความตุ๊กข์ยากทะลงผ่าน มีจิตสันดานผ่องแผ้วนางคะนิงแล้วในใจ๋ก็รีบไปสู่บ้านจึงแต่งห้าง ยังแป้งหอมของตี้บ้านนางก็รีบเอามาน้อมถวายปู๋จาพระธาตุ ใจ๋นางหากยินดี ปีติมีเตี้ยงมั่น นบขามลันสามตีด้วยก๋ายวาจี เตนติดตังห้าแห่งใจ๋หน่วงแน่นศรัทธานาง ผาถนาต๋ามใฝ่ว่าขอหื้อได้สอกสุขสมประก๋าน อยู่บ่นานเต้าใดก็ได้เสี้ยงเขตนาง ก็เข้าเขตมรณา ก็เอาวิญญาณไปเกิดในห้องเลิศดุสิตา มีนางฟ้าอยู่เฝ้า สัมปติเล่านำหนา มีกลิ่นตั๋วหอยหอมยิ่งยอด เป๋นตี้โผดแก่นางฟ้าตังหลาย อันมายายแวดเฝ้าหมู่ฝูงเหล่าเตวดานั้นแลนา ดูรามหาราช เมื่อพระสุริยะอาทิตย์สถิตย้ายจากราศีมีน เข้าสู่ราศีเมษ เป๋นเหตุหื้อคนตังหลายนานาจุ่งกระตำต๋ามโอวาทอันพระตถาคตหาเสนา ตั้งแต่วันสังขารมาคบไว้ จุ่งหื้อรีบได้ขัดสี เตียวกวาดยังอาวาสเกหา จำระก๋ายหื้อผ่องแผ้ว บำเพ็งแล้วซึ่งศรัทธา หื้อได้ขนทรายมากองก่อเป๋นวารุหล่อเจดีย์ด้วยใจ๋ยินดี เตียงแต๊ต๋ามเผ่าแผกโบราณ นำน้ำอบน้ำหอมสะอาดมาสรง พระธาตุและเจดีย์ ตังไม้สะหลีมหาโพธิ์ ตังพระโคตรเหง้า สารูปเจ้า ตังเจ้าหมู่ภิกขุสงฆ์ ดำหัวต๋นป้อแม่ จงรีบกระตำบุญอย่าได้ขาด อย่าได้ประมาท แก้วตังสามแป๋งใจ๋งาม จงจื้นสะดุ้งตื่นต๋ามกองธรรม ก็จักป๊นจากกรรมตุ๊กข์ยาก ตังพยาธิเจ็บไข้ ป๊นความเข็ญใจ๋ ตุ๊กข์ยากดังตระกูลกว่าตถาคตะหากเตสน์เตสนานี้แลนา พญาปเสนทิโกศลราชาก็น้อมวันตากราบไหว้ว่า ภันเต ภควา ข้าแด่พระสัตถาต๋นผ่องแผ้วผู้ข้า ฮู้แล้วจุประก๋าน มีใจ๋บานเจยจื้น จากตี้มืดมาเป๋นในใจ๋ต๋นจักกะต มมงคลจุเยื่องอันเป๋นเครื่องไทยทาน จึงนมัสการขับไหว้ยังองค์ต้านไท้สัพพัญญู แล้วเสด็จนิเวศขึ้นในกว้างอันเป๋นตี้เสพสร้างเสวยเมือง ก็มีวันนั้นแลนา นิฏฐิตัง กิริยาสังวรรณนาวิเศษจากห้องเหตุ กล่าวโดยยังอานิสงส์ปี๋ใหม่ก็บังคมสมเร็จเสด็จ
สาธุ